คุณทักษิณหมดปัญญาแล้วหรือครับ ไม่นักเลงพอแล้วหรือ นะครับถึงต้องไปขุดคุยแล้วก็ให้ริ้วล้อทั้งหญิงทั้งชายพยายามจะขุดคุยดูซิว่าเป็นยังไงเปียโนผมอยู่ไหนเปียโนผมก็อยู่ที่บ้านฮะซื้อที่เยอรมันมัน second hand เนี่ยหนักกระบาลใครหรือเปล่า หนักหัวใครหรือเปล่าแล้วถ้าอยากจะเรียนเปียโนผมพร้อมที่จะสอนให้เล่นเปียโนด้วย นะฮะราคาไม่กี่สตางค์ สารเศษ นะฮะแล้วถ้าผมคิดว่าถ้าเปิดเปียโนอันนี้ไม่ได้กรอกในใบที่จะแสดงทรัพย์สินแล้วก็จะถูกลงโทษก็ต้องลงโทษ นะฮะแต่ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องปกปิดผมอยู่ทาวน์เฮาส์พวกผู้สื่อข่าวหลายท่านที่นี่ไปสัมภาษณ์ผมก็เห็นผมอยู่ในสภาพอย่างไร นะฮะไม่ได้เป็นอีแอบซ่อนความร่ำรวยอะไรต่างๆเหล่านี้ไว้ประวัติไม่มีครับไอ้แบบนี้ แล้วก็เลิกทำตัวเป็นหนอนกันได้คุณทักษิณและริ้วล้อทั้งหลายอยากจะรู้อะไรผมก็บอกแล้วว่ามาถามผมได้ทุกสิ่งทุกอย่างชี้แจงได้ไม่อย่างนั้นไม่มายืนตรงนี้ครับไม่อย่างนั้นไม่ขึ้นมาเล่นการเมืองครับไม่อย่างนั้นไม่มาเป็นรัฐมนตรี และไม่อย่างนั้นไม่มาโต้เถียงกับคุณทักษิณในที่แจ้งและผมขอท้าคุณทักษิณอีกทีหนึ่งที่ไหนก็ได้ทุกเวทีเอากันไหมครับ แล้วที่จะมาข่มขู่ประชาชนว่ามีกองกำลังอย่างงุ้นมีตำรวจแค่นี้มีทหารแค่นี้มีกองทัพภาคเสื้อแดงประชาชนผมมีมากกว่าคุณทักษิณฮะ จะรบกันที่ไหนด้วยวิธีใดก็ได้เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ไปวิงวอนขอญาติพี่น้องทั้งหลายออกมาแสดงพลังแล้วมาฟัด คนของคุณทักษิณเท่านั้นเองคุณกลับมาบัญชาการรบที่นี่สิครับหรือจะเอาตรงเกาะกงเกาะกูดก็บอกมาจะเอาให้ถึงไหนก็ได้ทั้งนั้นนะฮะ อย่ามาคิดว่าตัวเองเป็นรุ่น10แล้วก็มีเงินมีอะไรต่างๆเหล่านี้จะมาบงการสังคมไทยได้หรือจะใช้ไอ้กองกำลังที่เป็นกุ้ยทั้งหลายเนี่ยนะฮะและไอ้พวกใครๆที่มันไม่ค่อยจะรักชาติทั้งหลายไม่รักสถาบันทั้งหลายเนี่ย นะครับว่าจะใช้คนพวกนั้นแล้วข่มขู่สังคมไทยหรือจะข่มขู่ผมได้ จะเอากันในทุกรูปแบบก็ได้ทั้งนั้นนะฮะและขอท้าด้วย แต่ผมก็ทราบดีว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นขี้ขลาดเป็นคนที่มีความขี้ขลาดเป็นอย่างยิ่งพูดเก่งอยู่อย่างเดียวคือผ่านไมโครโฟน หนีสภา หนีการโต้วาที หนีศาลแล้วมาถามว่าผมเนี่ยมาด่าผมว่าและให้ริ้วล้อมาบอกว่าผมเป็นผู้ก่อการร้ายสากล คุณทักษิณไปเรียนจบโรงเรียนนายตำรวจได้อย่างไร ไปจบเมืองนอกได้ PhD ได้อย่างไร แยกแยะอะไรไม่ถูกว่าไอ้ก่อการร้ายสากลกับการไปพูดบนเวทีเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นและเพื่อจะแสดงซึ่งอุดมการณ์และก็การต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีงามในแวดวงการเมืองไทยนี่มันเป็นอย่างไร นะครับอย่ามาสาดโคลนอย่ามาป้ายร้ายป้ายสีอะไรกันต่างๆเหล่านี้ นะฮะไอ้อันนี้มันเหมือนเด็กเมื่อวันซืนนี้เท่านั้นเองว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็พยายามที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งโกรธนะแล้วก็พยายามที่จะสร้างความขายหน้าอับอายแล้วก็หันเห สิ่งที่ถูกต้องทั้งหลายไม่ให้มันถูกต้องต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่วิสัยของคนที่สง่างามครับไม่ใช่วิสัยของนักเรียนทุน ไม่ใช่วิสัยของคนที่จบจากสถาบันที่สูงสุดอันหนึ่งของประเทศไทยคือโรงเรียนนายร้อย ตำรวจไม่ใช่ครับไอ้ต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่นะฮะ แล้วไหนว่าแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากสาดโคลนผมแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะหาคดีที่จะฟ้องร้องผมว่าไปกล่าวหาว่าอยากจะเป็นประธานาธิบดี ก็รู้อยู่แก่ใจว่าอยากจะเป็นอะไรเอาความในใจมาบอกกันสิเหมือนอย่างที่ผมกำลังบอกท่านทั้งหลายนะวันนี้เนี่ย นะฮะบอด หมดท่าแล้วก็วิ่งไปหาศาลแต่ว่าเราก็จำกันได้ว่าคุณทักษิณก็บอกว่าขบวนการยุติธรรมของเราไม่มีหนีศาลอยู่หนีคุกหนีตารางอยู่แต่ก็พยายามจะจ้างทนายเพื่อจะฟ้องอะไร คู่ต่อสู้ทางการเมืองก็เท่ากับว่าณวันนี้เนี่ยคุณทักษิณเคารพแล้วซึ่งขบวนการยุติธรรมใช่ไหมฮะของไทย ถ้าเผื่อฟ้องคนอื่นได้แล้วทำไมเองถึงไม่มาเข้าอะไร สู่แวดวง ของอะไรครับของคุกตารางเป็นนายตำรวจซะเปล่าเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนซะเปล่าเป็นนักเรียนทุนซะก่อนซะเปล่าก็หนีอะไรครับหนีคุกหนีตารางแล้วก็พยายามที่จะบ่อนทำลายประเทศไทย แล้วก็ดีแล้วที่จะคืนพาสปอร์ตให้ช่วยส่งบัตรประจำตัวให้ด้วยสิครับอยากจะไปเป็นพลเมืองของมอนเทเนโกรหรือที่ไหนก็เชิญนะสิฮะ แล้วอย่ามาตอแวแล้วก็อย่ามาข้องแวะกับประเทศไทยสังคมไทยต้องการที่จะเดินหน้าสังคมไทยไม่ต้องการเผด็จการรัฐสภาไม่ต้องการคนที่มาจากการเลือกตั้งแต่ทำตัวเป็นเหมือนฮิตเลอร์เหมือนเผด็จการอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วพอผมพูดอย่างนี้ก็ฟ้องผมอีกสิครับ เพราะนั่นเป็นไพ่ใบเดียวที่ท่านมีเหลืออยู่คือขบวนการยุติธรรมแต่ก่อนที่จะฟ้องผมนั้นมาเข้าคุกซะก่อน แล้วก็มาเริ่มกันที่นี่อย่าทำตัวเป็นมนุษย์ขี้ขลาดผมไม่อยากจะใช้คำว่าหน้าตัวเมีย นะครับผมไม่อยากจะใช้คำนั้นแต่ว่าในที่สุดคงต้องใช้เพราะก็คงไม่กล้าที่จะกลับมาเผชิญกับความเป็นจริงนะฮะอันนี้ต่างหากที่ผมขอท้าทายคุณทักษิณแล้วก็เลิกที่จะมาพูดมาใช้ริ้วลงริ้วล้ออะไรต่างๆเหล่านี้มาฟาดกันตัวต่อตัวในทุกเวทีและก็ในทุกรูปแบบครับพร้อมเสมอ ผมไม่เคยไปเรียนติดอาวุธนะฮะ ไม่เคยไปโรงเรียนตำรวจหรือทหารผมไม่มีเงิน ผมมีแค่นี้ตัวแค่นี้นะครับ มีเกียรติประวัติแค่นี้เท่านั้นเอง แต่ว่าอย่าได้มาหยามกันอีกเลย แล้วก็อย่ามาเล่นสกปรกกันอีกเลยเท่านั้นเองนะฮะนั่นก็ต้องบอกไว้แล้วก็ดังที่ผมได้พูดในสภาผมสู้ไม่ถอยนะครับจนชีวิตจะหาไม่ ถ้าเผื่อผมจะต้องเอาคุณลงได้คุณทักษิณผมเอาแน่ๆนอนๆนะฮะและไม่ต้องมาหลบหลบซ่อนๆก็เท่านั้นเองฮะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่วันนี้ต้องมาใช้เวทีของกระทรวงต่างประเทศเพราะนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศ แต่ก็คิดว่าเวลามันคงรอกันไม่ได้แล้วเพื่อให้มันสดร้อนๆมันออร์แกไนซ์กันที่นี่ได้ก็พูดกันให้ ถึงพริกถึงขิงกันไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆผมคิดว่าคงจะไม่ต้องมา อะไรครับมาแจงอะไรต่างๆกันอีกแล้วเพราะก็ได้พูดไปแล้วก็ครอบคลุมสิ่งต่างๆที่คุณทักษิณและลิ่วล้อได้วิพากษ์วิจารณ์ผมมาโดยตลอดเวลา นะครับผมก็ขอท้าอีกเหมือนกันว่าแน่จริงก็เวที CNN ก็ได้ครับเลือกเอาสิฮะที่ไหนก็ได้ นะฮะ จะเอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาอาหรับผมยังไม่ได้เรียนคุณทักษิณอยู่ที่นั่นนานก็อาจจะเรียนไปแล้วก็ขอติดไว้ก่อน แล้วก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขออนุญาตไม่ตอบคำถามครับขอบคุณมากครับ เรื่องภรรยามีเรื่องเดียวนะครับผมไม่ชูมันเป็นเขาเรียกอะไรหุ้นกู้อะไรผมไม่รู้ไอ้ศัพท์อะไรต่างๆในการกรอกทั้งหมดเนี่ยได้ไปขอให้ปปช.ช่วยดูหมดแล้วนะฮะมีคนตรวจสอบหมดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หุ้นอย่างที่มีความเข้าใจกันผมก็ค่อนข้างจะเสียใจที่ท่านสวคนนี้เป็นนักกฎหมายอะไรต่างๆน่าจะรู้แล้วก็แยกแยะได้นะไอ้คำพูดชัดๆไม่ทราบฮะแต่ว่าตอนนี้กำลังขอให้ทางธนาคารที่เงินไปฝากแล้วก็เอาไปอะไร เอาทางนู้นธนาคารไปดำเนินการต่างๆเหล่านี้ขอให้เขาเรียบเรียงเป็นภาษาแล้วก็เดี๋ยวจะพิมพ์แล้วก็จะแจกทุกท่านนะฮะไม่มีอะไรในกอไผ่ครับและถ้าเผื่อมันผิดจริงเพราะมันเป็นความโง่เขลาหรือว่าได้รับคำแนะนำที่ผิดก็ไม่เป็นไรฮะตรงนี้ไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีพวกนี้ครับเป็นประชาชนธรรมดาก็ลุยกับทักษิณไปฮะไม่จบไม่สิ้นเนี่ยพร้อมเสมอไม่มีปัญหาอะไร